ร้านค้าลึกลับมาแล้วนะ รู้หรือยัง สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนกลับมาพบผมอีกแล้ว MGBig คนเดิม และวันนี้เราก็อยู่ในเกม Realm of Horror นั่นเองโอเคเนาะก็วันนี้เราจะมาบอกข่าวด่วนกันข่าวด่วนก็คือตอนนี้ ตอนนี้วันที่เท่าไหร่ว่าวันที่ห้าใช่ไหมตอนนี้วันที่ห้าก็ได้มีร้านค้าลึกลับปรากฏตัวออกมาแล้ว ซึ่งร้านค้าลึกลับเนี่ยจะอยู่แค่สามวันเท่านั้นเนาะจะอยู่วันที่ห้าวันที่หกและวันที่เจ็ดพฤษภานี้เท่านั้น โอเคครับผมและสำหรับใครที่ยังงงอยู่ว่าร้านค้าลึกลับมันคืออะไรเหรอ ร้านค้าลึกลับก็จะนำฮีโร่มาขายให้สี่ตัวพร้อมกับ skin อีกสี่ตัวให้เราได้ซื้อในราคาที่มีส่วนลดนั่นเอง ส่วนส่วนลดนั้นมันก็จะ random ลดให้ตั้งแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ไปจนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ว่าใครสุ่มได้ส่วนลดเท่าไหร่โอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาร้านค้ากันเลย หน้าตาร้านค้า อ่ะปิดปิดหน้าตาร้านค้าอยู่ที่เข้าที่ร้านค้า แล้วก็นี่เข้าที่ร้านค้าลึกลับตรงล่างอ่าอยู่แถบที่สองนี่เอง พอคลิกเข้าไปเว้ย มันก็จะ random ให้เปอร์เซ็นต์การลด เปอร์เซ็นต์การลดอาค่าใช้จ่ายในการซื้อฮีโร่และ skin นั้นๆ ผมก็ยังไม่ได้สุ่มของผมเลย ผมยังไม่รู้ว่าผมผมได้ส่วนลดเท่าไหร่เนาะ อ่ะ เรามา random ของเราดีกว่า ร้านค้าลึกลับ กดเข้ามาแล้ว เสี่ยงโชคฟรี ลุ้นรับส่วนลดฮีโร่และ skin โอเค ก็เหลือเวลาอีกสองวัน สองวันกับอีกยี่สิบสามชั่วโมงครึ่ง ลองเสี่ยงโชคเหยียดได้สามสิบถ้าแบบว่าถ้าได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่กูเติมเงินซื้อจริงด้วยอะเสี่ยงโชคมา มาเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ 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 ปิ้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็เอ้ยเป็นลองแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เองได้ได้ยังได้อยู่ยังได้อยู่โอ้โหอยากอวดคนจังเลยอ่ะกดยืนยัน แปดตัวนี้เนาะโอเคผมมันก็จะแบ่งเป็นอ่าฮีโร่สี่ตัวแล้วก็ skin สี่ตัวเนาะ skin ก็ได้แต่โอมาเตียวเซียนเพน่าแล้วก็เคสนั่นเอง ส่วน skin ก็จะมีของวีเอร่าบัตเตอร์ไฟเคสและก็ของคิกซี่ เคสเคสผมมีแล้วตรงนี้อ่าก็เหลือลดอีกสามตัวที่เรายังไม่ได้ซื้อเนาะมีโอมาเตียวเซียนเพน่าผมยังไม่ได้ซื้อ ก็จะเป็นชุดนี้อย่างเดียวเนาะจะเป็นชุดนี้ชุดเดียวกัน ส่วนเปอร์เซ็นต์การลดก็ random เอาโอเค ก็ไม่มีอะไรมากเรามาบอกกิจกรรมดีๆอย่างนี้ เผื่อว่าหลายๆ คนอาจจะพลาดไปสำหรับใครที่วางแผนจะเติมอยู่แล้วก็เติมช่วงนี้คุ้มมากใครที่ยังไม่มีโอมาเตียวเซียนเพน่าเคสหรืออยากได้ skin ของบัตเตอร์ไฟเคสคิกซี่ของวีเอร่าอะไรพวกนี้ก็มาลุ้นโชคก่อนดีกว่า ถ้าตามที่ผมคิดนะ ถ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เหรอผมผมว่าเติมยังไม่ค่อยคุ้มนะ แต่ถ้าเป็น ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยลดขนาดนี้ สุ่มได้ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ซื้อเลยไม่ผิดหวังแน่นอน โอเค ก็มาแจ้งข่าวให้ฟังกลัวว่าหลายๆ คนโอ้โหแม่งกลัวหลายๆคนทำงานจนยุ่งจนลืมแบบ login มาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้เนาะก็อย่าลืมมันมีเวลาแค่สามวันในการเข้าร่วม โอเคครับผม แล้วก็สำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรเป็นคลิปต่อไปนั้นก็สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปเลยถ้าผมเวลาว่างผมทำให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์และสำหรับใครที่ยังไม่กด subscribe ก็กดกันด้วยล่ะจะได้มีคลิปอะไรพวกนี้ให้ดูกันต่อไปสำหรับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีบ๊ายบาย